เอ้าทำไมไม่ได้ยินเสียงวะ
อะไรก็เปิดลำโพงดิกดเปิดลำโพงดิเปิด
ไม่ได้ยินครับ
เร่งเสียง เปิดลำโพง
ไม่ได้ยิน เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
กดปุ่มเปิดเสียงกดปุ่มเปิดเสียง
อ๋อโอเค
ว่าใช้ iPhone ยังไม่รู้จักว่าจะต้องเปิดเสียงปิดเสียงอะไร
โอ้ยไม่ได้ยินวะนี่อ่ะ
ไปใช้ซัมซุงนู่น
<laughs> ก็แบบมันดังไม่พอไง เมื่อกี้
ไม่กดอันนี้ค่ะไม่กดเร่งเสียงงงไม่ได้ยินเสียงไม่กดเร่งเสียง
อ๋อแล้วเจได้ยินฝนไหมเมื่อกี้
ทำไมจะไม่ได้ยินล่ะ
เอาเหรอ
คนอื่นเขาได้ยินกันหมดทุกคน
โอ้ ฝนก็อุตส่าห์แบบบอกรักแบบไม่พูดแบบเสียงออกมา
เดี๋ยวไปหวีผมก่อนผมกระเดิด
น่ารักอยู่แล้ว
พี่มอนคุยกับนางไปก่อนนะ
มาทุกคนเข้ามาเลย
ขึ้นจอทำไมเนี่ยขอขึ้นจอทำไม
ก็เหงาไงครับระหว่างรอข้าวไม่มีอะไรทำฝอก็อยากคุยกับ เรียกแฟนได้ยัง เอา ไม่ตอบด้วย
คุยไปก่อนคุยกับ FC ไปหน่อย
อะไรครับมีคนถามว่าอะไรเนี่ย ง้อเร็วๆค่ะฝนง้อแล้วเนี่ยฝนง้อตั้งนานแล้ว โปรแพรรี่มาบุรีรัมย์ครับทุเรียน100ถุงครับ F มาเลย แล้วก็กาแฟ100บ้านครับ <laughs> มาบุรีรัมย์ทันทีเลยเนี่ยระหว่างเขาไม่อยู่ครับคนที่อยู่บ้านฝั่งนั้นนะครับให้ย้ายมาฝั่งนี้ครับแล้วส่งของให้ผมเยอะๆโอเคไหม ปกรณ์อย่าเรียกเจ๊ให้ฟอร์ดเรียกเธอขอเถอะคำนี้ขอคำเดียวอะ ให้ฟอร์ดเถอะอภิสิทธิ์ให้ฟอร์ดเถอะนิดนึง ถือว่าฟอร์ดขอล่ะ นะ ได้ไหม ถ้าไม่ให้ฟอร์ดเรียกยายถ้าไม่ให้ฟอร์ดเรียกเจ๊ฟอร์ดจะเรียกยายแล้วนะ โอ้ยฟอร์ดขอเถอะเรียกนิดนึงอ่ะนิดนึง ขอเรียกเจ๊
<coughs>
น่ารักพี่แพ้น่ารักนะอ่ะพี่แพ้ก็ได้อ่ะ มันติดอ่ะ
อะไร ไม่ต้องหรอกทุกคนอย่าไปฝืนใจเขาผู้ชายเขาอยากเรียกอะไรก็เราให้เขาเรียกไป
เปล่าครับ เห็นไหมพี่แพรรี่เขายังไม่ว่าเลย
อย่าไปฝืนไม่เอาเลยอย่าไปฝืนใจครับผู้ชายเขาอยากเรียกเราว่าอะไรเขาเรียกไปเถอะ
อ่ะที่รักงั้นอ่ะ
เราไม่ อยากไปฝืนใจเขามันไม่ดี
ที่รักอ่ะไม่ฝืนนะไม่ฝืนที่รัก
ใช่ละอันนี้ยิ่งหนักเลยอันนี้คอนเทนต์ละ
เอาเต็ง
เตงเติงอะไร
อ้วง ได้ไหมบี
เอาจากใจค่ะ
บี
ดีเด้ออะไรอ่ะ
อยากเรียกพี่นี้ อยากให้เรียกพี่แต่ก็ได้เป็นได้แค่พี่น้องเหรอ
ก็เป็นพี่น้องก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย
โอ้ย
เออนะทุกคนใช่ไหม
เป็นแค่พี่น้องเองเหรอ
เป็นพี่ก็เทรนให้ได้ช่วยเหลือได้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วถ้าเป็นมากกว่าพี่ได้ไหม
เออ เป็นไรอ่ะเป็นแม่เหรอ
เป็นพ่ออย่างเงี้ย ทำไมไม่อยากเป็นแฟนนี้หรือว่ายังไง
ไม่รู้ไม่รู้ต้องมาถาม
ไม่เจ๊ก็ตอบมา
มาถามหรอกไม่ใช่เวลามาถามในลงในไลฟ์
อยาก เอ้าก็ฟอร์ดถามในแชทแล้วเจ๊ยังไม่รู้คำตอบเลย
เนาะทุกคนเนาะ
เอ้านี่
อะไรเอานี่คืออะไร
เตง มีคนบอกว่าให้เรียกเตง เตง <laughs> ไม่ชินเลย
นาดนะคะละนาดเหรอคะมีเตงมีเติง
เป็นคนที่เธอไม่รัก
เออ
รักไหมอ่ะถามหน่อย
โอ้จะไปเที่ยวพูดส่งเดชไม่ได้หรอกคำว่ารักพี่เที่ยวพูดส่งเดชไม่เอา
เออ
คำว่ารักมันต้องมาจากความรู้สึกค่ะจะไปพูดเที่ยวพูดบอกรักคนอื่นส่งเดชเดี๋ยวเขาก็ว่า
แหม แล้วที่แต่ก่อนนะให้ฟอร์ดพูดบ่อยเชียวพอฟอร์ดไม่พูดเจ๊ก็ว่าฟอร์ด
อ่ะคนเป็นแฟนกันถ้าไม่พูดว่าไม่รักก็มันก็แสดงว่ามันก็เป็นอะไรอ่ะ
เอ้านี่ตอนนี้ฟอร์ดก็พูดได้แล้วไงแบบเต็มใจด้วย
ใช่ไหมทุกคนอ้าวแต่ก่อนเป็นแฟนกันการถามว่ารักไหมมันเป็นเรื่องปกติค่ะมันเป็นการเช็คความรู้สึก
ตอนนั้นตอนนั้น ตอนนั้นยังเขินอยู่ครับตอนนี้ไม่เขินแล้วอะ
โอ้ยเป็นแฟนกันแต่ไม่กล้าพูดว่ารักกัน
อะรักนะอะพูดแล้วรักนะอันนี้จริงใจมาก
ใช่ไหมทุกคนตลกเป็นแฟนกันแต่ไม่กล้าบอกรักกันตลกมาก
ตอนนี้อันนี้คือแบบตอบแล้วใช่ไหมว่าเป็นแฟนแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ใช่พูดถึงแต่ก่อน
โอ้ย
<laughs> พูดถึงแต่ก่อนจ้ะมันเป็นเรื่องของอดีตนมนานกาเล
เธอไม่เคยเป็นแฟนเก่า เพราะฉันไม่เคยมีแฟนใหม่
อืม จ้าเนาะไปเรื่อยนะ
กล้าสิกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลย
เออ
เออ
อืม บอกให้คนที่ดูหล่อนนะมาซื้อกาแฟฉันด้วย7,000กว่าคนน่ะ
เอาทำไมเจ๊รู้อ่ะ
ก็มีคนมาบอกเนี่ยพี่บัญชัยเขาบอก
ของเจ๊ก็คนก็รู้ตั้งเยอะ
ไปบอกมันนะพวกนางอะมาสั่งกาแฟฉันด้วยคนละกล่องคนละกล่อง
ทุกคนอย่าลืมไปสั่งกาแฟพี่แพรรี่นะครับ อย่าลืมไปสั่งกาแฟแฟนผมนะ
ไปบ้านเขียวเดี๋ยวขึ้นตรงหน้าจอก่อน
บ้านเขียวครับบ้านเขียว
แป๊บหนึ่งโอ้ยขึ้นไม่ได้มันPK เลย
มีคนบอกว่า แพรรี่เธอเขินดูออก
เขินอะไรคนที่พิมพ์อาการหนัก มัน
เออ
เพียนจิ้นการมันจิกหมอนการมันอาการหนัก
เนี่ยเนี่ย แล้วเจ๊ก็แบบจีบยากอ่ะ
คนดูอาการหนักมาก
เดี๋ยวนี้เขาเล่นตัวเยอะนะ
ใช่ไหมทุกคน อะไรนะ
เดี๋ยวนี้เขาเล่นตัวเยอะแบบกว่าจะแบบ
อืม
แต่ก่อนแบบเออเขาตามเราเดี๋ยวนี้เราตามเขายากแล้วนะ
อืมอืม
แต่มีคำหนึ่งที่เจ๊เคยพูดไว้ว่า ถ้าฉันสวยอย่ามาจีบฉันนะ
จะไม่เคยพูดหรอกมั่ว
เจ๊เคยพูดเดี๋ยวคำเนี้ยถ้าฉันสวยขึ้นมาอย่ามาจีบฉันนะ
ฉันพูดตอนไหนฉันจำไม่ได้ ฉันเคยพูดเหรอ
ตอนที่กำลังทำ ตอนที่กำลังทำอันนี้ใหม่
เหรอ ไม่ใช่อันนี้จมูกว่าจมูกแท้ค่ะ
ๆใช่ <laughs> ฟอร์ดสู้ๆนะ สู้อยู่แล้วฟอร์ดสู้สุดใจอยู่แล้ว เขาก็น่าจะรู้อยู่แหละว่าแบบเออฟอร์ดสู้อยู่เห็นเขาน่าจะเห็นความตั้งใจของฟอร์ดอยู่แหละมั้ง
อืม
อืม
โอ return ไปเลยจ้า
อะไรนะ
เปล่าอ่านข้อความ
อ่ะ <laughs> คิดว่าบอกฟอร์ด
อ่านข้อความค่ะ
อืมเหรอโอเคโอเคมีคนน้ำหยดลงหินทุกวันหินด่าทุกวัน
จ้ะ ไม่เคยด่าฉันเคยด่าอะไรนางอ่ะทุกคนฉันด่าอะไรนะฉันไม่ได้ด่าอะไรเลย
ไม่ค่อยด่าแล้วช่วงเนี้ยน่ารักขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
ด่าอะไรนาง ทุกคนขอ42คนค่ะส่งของขวัญก่อนเรื่องอื่นค่อยคุยกัน ขอ42คนค่ะขอกุหลาบคนละดอกได้ไหมอ่ะ
ทุกคนบอกว่าอยากให้ทั้งสองคนรักกันค่ะตอนนี้ก็รักกันอยู่นะคะไม่ได้เกลียดกันเลย
จะไม่เคยเกลียดเธอค่ะไม่มีความรู้สึกเกลียดเธอค่ะ
ฟอร์ดก็ไม่เกลียดเจนะ
เออ
อ่าโอ้ยฟอร์ดก็ไม่เกลียดเธอนะเขาก็ไม่เกลียดเธอนะ
จะไม่เคยมีความรู้สึกเกลียดชังอะไรในตัวเธอค่ะจะไม่มีเหตุผลที่ฉันจะต้องเกลียดเธอ
เขาเขา เขาก็ไม่เคยเกลียดเธอเลยนะแต่เธอเคยโพสต์ด่าเขาด้วยนะ
ไม่ได้โพสต์ด่าค่ะโพสต์ความจริงค่ะ
เอาเหรอ
อ่ะแล้วทำไมไม่อ่ะถ้าคิดว่าสิ่งที่โพสต์ไม่ถูกก็โพสต์ตอบโต้สิ
เอาพูดเลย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 อะไรนะ
ก็โพสต์ตอบโต้สิทำไมไม่โพสต์ตอบโต้ล่ะถ้าคิดว่าสิ่งที่พี่โพสต์มันไม่ใช่เรื่องจริงก็โพสต์ตอบโต้ไปสิ
ฟอร์ดไม่กล้าหรอกฟอร์ดไม่กล้า
อ้าวกล้าทำไมคนเราความจริงก็คือความจริง
ความจริงก็คือความจริงแหละฟอร์ดเป็นเด็กครับฟอร์ดไม่กล้าทำอะไรแบบนี้หรอก
โอ้ยกล้าเนาะ
มีคนบอกว่าอย่าพูดเรื่องเก่าๆโอเคได้เดี๋ยวพูดเรื่องใหม่ๆก็ได้ครับ ผมขอจะพูดเรื่องใหม่ๆเยอะๆเลย
เออ
เดี๋ยวเราไปเอาข้าวก่อน สั่งข้าวไว้ คิดถึงก็เลยมาขอไลฟ์ด้วย
กล้าเนาะ
น่าจะเป็นแบบ
กล้าเนาะคิดถึงเลยมาขอไลน์ด้วยนะกล้านะ
เอาข้าวก่อน
ทุกคนขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
เมื่อไหร่จะ14 กุมภามีคนถาม
โอ้ยอย่าไปพูดถึงอนาคตเลยทุกคนอีกนาน
เฮ้ยงั้นเราก็อยู่กับปัจจุบันก่อนเนาะ
ทุกคนก็ต้องอยู่กับปัจจุบันอยู่แล้ว
เออ
ในชีวิตเราก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน
และปัจจุบันนี้มี